ละครซิมเรื่องเพชรนาคา ดงพญาไฟ ตอนที่ 11 หลังจากที่ดวงจิตของแพรวดีถูกผีร้ายของราชครูจับตัวไป ในขณะที่อีกทางหนึ่ง โพคินกับฟ้าก็ตัดสินใจเดินไปตามแผนที่ที่จะไปยังนครเหนือเมฆตามแผนเดิม แต่ระหว่างทางฟ้าก็เกิดล้มขาแพลงจนเดินต่อไม่ไหว มันปวดมากคุณ ฉันคงเดินต่อไม่ไหวแล้ว คุณล่วงหน้าไปก่อนเถอะ ฟ้าคลำข้อเท้าที่เริ่มแดงของตัวเอง เธอไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงให้โพคิน เธอรู้ว่าโพคินเป็นห่วงแพรวดีมาก และอยากตามหาเธอให้พบให้เร็วที่สุด ขึ้นมา โพคินพูดสั้นๆ ก็นั่งยองๆชี้ให้ฟ้าปีนขึ้นมาบนหลังของเขา ไม่เป็นไรคุณ ฉัน ขึ้นมา โพคินพูดอีกเป็นครั้งที่สองด้วยสายตาดุๆ ทำให้ฟ้าไม่มีทางเลือกต้องปีนขึ้นไปบนหลังของโพคิน ก่อนที่เขาจะแบกเธอใส่หลังเดินทางต่อ ขอบคุณนะ ฟ้าแอบยิ้มกับตัวเองอย่างเผลอตัว ตอนแรกเธอคิดว่าโพคินจะทิ้งเธอเอาไว้ แล้วออกเดินทางต่อ แต่เขากลับยังมีใจแบกเธอไปด้วยแบบนี้ แม้จะทำสีหน้าดุๆแต่ก็ใจดีมากแฮะ คุณโพคิน คุณฟ้า เสียงตะลือร้องทักก่อนจะหลบออกมาจากพุ่มหญ้าข้างทาง เก่งกับกล้าก็เหมือนกัน ทั้งสามคนวิ่งมาหาโพคินกับฟ้าอย่างดีใจ โพคินจึงวางฟ้าลงกับพื้น ตะลือ เก่งกล้า พวกคุณยังไม่ตาย ฟ้าก็ร้องออกมาอย่างดีใจ
พวกเขาเดินทางมาตามแผนเก่าที่จะไปนครลับแลครับ ระหว่างทางก็ได้ยินเสียงคนก็เลยแอบซ่อนโตอยู่บ่นึกว่าสิเป็นพวกคุณ พวกเขาดีใจหลาย
ฉันก็ดีใจ แล้วนี่พวกนายเห็นคุณแพรกับพานรพีหรือเปล่า
เรื่องนี้แหละครับ ระหว่างทางพวกเขาเห็นรอยที่พรานใหญ่เฮ็ดไว้ ก็เลยมั่นใจว่าพรานใหญ่กับคุณแพรยังมีชีวิตอยู่
เก่งบอกกับทุกคน
นั่นมันคืออะไร
โพคินที่เงียบไปนานก็โพล่งขึ้นมา ก่อนจะชี้นิ้วไปที่ซากเมืองหนึ่ง ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ค่ะ พวกเรารีบไปสำรวจที่นั่นกันเถอะ ฟ้าบอกทุกคนจึงรีบสาวเท้าไปที่ซากเมืองโบราณแห่งนั้นทันที เหมือนเป็นเมืองเก่าอายุหลายร้อยปีเลยค่ะ ฟ้ามองไปรอบๆเมืองโบราณนั้น
นี่เด้ครับฮอยที่พรานใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้
ตะลือชี้มือบอกทุกคน ก็พบรอยบากที่ต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้กับซากเมืองนั้น พานรพีกับคุณพลาเดินทางมาทางนี้จริงๆ
ทุกคนครับ ผมพบรอยเท้าคนสองคน
กล้าวิ่งเข้ามาหาคณะหลังจากเข้าไปสำรวจใกล้ๆกับสถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นประตูปิดตาย ทั้งหมดจึงมายืนอยู่หน้าประตูหินนั้น หรือพานรพีกับคุณพลาจะติดอยู่ในนี้คะ ฟ้าบอก พอโพคินได้ยินแบบนั้นก็ร้อนใจ พยายามหาทางเข้าไปในนั้น
ผมสำรวจรอบๆแล้วบ่มีทางเข้าไปเลยครับ มีแต่รอยแตกน้อยๆพอให้พวกสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปได้อยู่
แบบนี้เราจะทำยังไงต่อดีคะ ทุกคนเงียบงันอย่างคนคิดไม่ตก โพคินหลับตาลงอย่างตัดสินใจ
ผมจะไปเอง
ฮะ คุณโพคิน คุณจะไปยังไง โพคินตัดสินใจเดินห่างออกไปจากทุกคน หลับตาภาวนาอยู่ครู่หนึ่ง ร่างของเขาก็แปลสภาพเป็นงู เลื้อยเข้าไปในช่องแตกของห้องลับทันที ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอ้าปากตาค้าง คือคุณโพคินเป็นงู โพคินทิ้งความตกใจของทุกคนไว้ข้างหลัง ก่อนจะเลื้อยมองหาแพรวดีกับพรานละพีในห้องลับนั้น ตรงนั้นเองเขาเห็นแพรวดีนอนหลับสนิทอยู่ที่พื้น โดยมีพรานพีนั่งเฝ้าอยู่ โพคินจึงแปลงกายกลับมาเป็นคน
คุณโพคิน
พรานระพีเห็นโพคินอยู่ตรงหน้าก็งุนงงพูดไม่ออก
แพรเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าพอคุณแพรแตะมือไปที่รูปปั้นนั้น ก็เป็นลมหมดสติไปทันที ชีพจรของเธอก็เต้นอ่อนแรงมาก ว่าแต่คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ผ่านช่องแตกนั้นเข้ามา เอาล่ะ เราต้องหาวิธีออกไปจากที่นี่ก่อน
โพคินคร้านจะอธิบายให้ยืดยาว แต่ในตอนนั้นเอง โครงกระดูกที่นอนสงบอยู่ใต้แท่นเทวรูปก็ถูกปลุกขึ้นมา ที่แท้เป็นวิญญาณร้ายของราชครูนั่นเอง
จะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ทั้งนั้น <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้เจอกับเจ้าอีก ไม่นึกว่าเจ้าจะยึดมั่นในคำสาบาน แม้เกิดเป็นงูเดรัจฉาน ก็ยังหาทางมาอยู่ข้างกายของราชินีได้
ผีร้ายมองไปทางโพคิน ก่อนจะพุ่งเข้ามาหาเขา โพคินถูกผีโครงกระดูกเข้ามาทำร้าย พรานระพีจึงควานหาไรเฟิลยิงเข้าที่แขนของโครงกระดูก แน่นิ่งไป แต่แล้วก็มีอีกตัวโผล่ขึ้นมาใหม่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โครงกระดูกอีกหลายตัวโผล่ขึ้นมา แย่งชิงร่างของแพรวดีไปจากพานระพี ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร เจ้าต้องปกป้องร่างของแพรวไว้ โพคินร้องบอกก่อนจะแปลงกายเป็นงูยักษ์ฉกกัดพวกผีโครงกระดูก ระพีอุ้มร่างของแพรวดีมาจนตรอกที่เทวรูปกลางห้องท่ามกลางผีโครงกระดูก ไม่รู้มีอะไรดลใจ ชายหนุ่มจึงลองเอามือของแพรวดีไปแตะที่เทวรูปนั้นอีกครั้ง ก่อนที่ร่างของหญิงสาวจะกระตุกวูบ ดวงจิตของแพรวดีกลับเข้าร่างอีกครั้ง คุณแพร คุณฟื้นแล้ว แพรวดีไม่มีเวลาอธิบายเรื่องราวทั้งหมด พอฟื้นคืนสติก็รีบร้องบอกทุกคน โครงกระดูกพวกนี้ถูกควบคุมโดยผีร้ายราชครูค่ะ ดวงจิตของมันอยู่ในร่างเสือนิ้วกุด เราต้องกำจัดเสือตัวนั้น ถึงจะกำจัดต้นตอมันได้ แล้วเสือตัวนั้นอยู่ที่ไหน ฉันรู้วิธีออกไปข้างนอก แพรวดีที่ตอนหลับลึกได้ระลึกอดีตชาติตอนเป็นราชินีของเมืองนี้ กลไกของห้องนี้เธอจึงรู้ดีที่สุด หญิงสาวเข้าไปหมุนฐานของเทวรูป ก่อนที่เสียงลั่นกึกก้องของห้องจะดังขึ้น ประตูก็เปิดออกอีกครั้ง วิ่ง แพรวดีร้องบอก ทั้งระพีและโพคินก็รีบวิ่งฝ่ากลุ่มหินที่กำลังร่วงลงมาปิดทับห้องห้องนี้เอาไว้
ไม่
เสียงร้องกึกก้องของผีราชครูดังตามหลังมา ที่แผนการของเขาพังไม่เป็นท่า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 11 โพคินยอมเผยร่างที่แท้จริงของตัวเองแบบนี้ คนอื่นๆจะรับได้ไหมนะ แล้วพวกเขาจะเอาชนะผีร้ายราชครูได้ไหมนั้น ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ อ๋อสำหรับใครที่สงสัยว่าโพคินหรือระพีใครเป็นพระเอกกันแน่ ต้องติดตามตอนต่อไปจนจบเลยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกหลายเรื่องเลยนะ กดให้ด้วยนะ